Excuse me, sir.
Yes.
Uh, may I uh, may, may you introduce yourself first?
Sure, my name is Paul. I'm from England.
From England? Uh, have, have you ever been here before?
Yes, Chai. No.
Oh, what about here, the temple?
Oh, I've been to Thailand before, but never to this temple.
Oh, but this is the first time for you here?
Yes, it is.
Oh, are you from England?
Yes, I am.
Oh, do you have a wife here in Thailand?
Wife?
Yes.
Yes, unfortunately.
Oh, I see. Uh, how about Thailand?
Yeah, um, very nice. We live in Thailand, five year.
Five years.
Chai.
And how about Sisaket? This is Sisaket.
Um, first time in Sisaket.
Oh, this is the first time for you in Sisaket?
Yeah, Chai. Yeah, we live in uh, Sattahip.
Oh, you living in Sattahip, Chonburi,
Chai. Chai.
Rayong?
Bang Sue. Yep.
Oh,
Mm.
what about this temple? What do you think this temple?
It's very nice, very beautiful. Um, looked like the cave, so it's very unusual. I like it. It's very nice, pretty.
Okay, thank you so much, sir, for interview.
No problem. Thank you.
Okay, thank you.
Take care. Bye bye. Nice to meet you.
Alright. สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้อยู่ที่วัดศรีมงคลรัตนารามนะครับอยู่ที่ตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับคุณผู้ชมครับแต่มีนักท่องเที่ยวนะครับมาไหว้พระกันเยอะทีเดียวเลยนะครับคุณผู้ชมครับซึ่ง ชาวนักท่องเที่ยวนะครับชาวต่างถิ่นก็แห่กันหลั่งไหลมาไหว้พระนะครับที่วัดศรีมงคลรัตนารามนะครับซึ่งวัดแห่งนี้มีจุดเด่นนะครับเป็นพญานาคนะครับคุณผู้ชมครับเป็นองค์พญานาคที่ อยู่ภายในบริเวณวัดเป็นถ้ำพญานาคนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชม จะเห็นนะครับวันนี้นักท่องเที่ยวเดินทางมากันเยอะทีเดียวนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับเข้าไปชมบริเวณของถ้ำพญานาคของวัดศรีมงคลรัตนารามกันนะครับตามผมมาเลยครับ และนี่ก็คือทางเข้าบริเวณวัดนะครับวัดศรีมงคลรัตนารามนะครับก็จะมี พญานาคนะครับเศียรพญานาคขนาดใหญ่นะครับตั้งเด่นตระหง่านอยู่ข้างหน้าครับคุณผู้ชมครับ บริเวณด้านหน้าตรงนี้ก็จะมี ที่ บูชาเอาดอกไม้ธูปเทียนนะครับเพื่อเข้าไป กราบไหว้ยังถ้ำพญานาคนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งอยู่บริเวณทางด้านโน้นนะครับทางเข้า ผมจะพาทุกท่านนะครับเข้าไปชมถ้ำพญานาคของวัดศรีมงคลรัตนารามกันนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านนะครับเดินเข้ามาบริเวณข้างในกันนะครับคุณผู้ชมครับ บริเวณตรงนี้ก็จะมี บูชานะครับกำไรมงคลต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับ จะเห็นได้ว่านะครับแม้วันนี้จะเป็นวันเสาร์นะครับแต่ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับหรือผู้แสวงบุญต่างๆนะครับมา กราบไหว้บูชากันนะครับเยอะทีเดียวนะครับหนาตาเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูบริเวณทางด้านนี้กันนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งพญานาคนะครับเกล็ดพญานาคสวยงามทีเดียวนะครับ ซึ่งภายในถ้ำพญานาคที่วัดศรีมงคลรัตนารามแห่งนี้นะครับประดับประดาเหมือนเป็นเสมือนถ้ำนะครับคุณผู้ชมครับซึ่ง บนผนังเพดานก็เป็นถ้ำนะครับซึ่งก็สวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับวันนี้ นักท่องเที่ยวนะครับแห่มาที่วัดศรีมงคลรัตนารามกันเยอะทีเดียวนะครับ และนี่ก็คือความสวยงามของวัดศรีมงคลรัตนารามนะครับตำบลโคกจาน อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อ่ะหลังจากที่เข้าไปในถ้ำของพญานาคแล้วผมก็พาทุกท่านนะครับออกมาข้างนอกมาเห็นพี่ๆเขานั่งทำอะไรกันเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่าดูหวยป่ะครับเนี่ยเห็นเห็นเห็นเลขอะไรบ้างครับเนี่ยเห็นเห็นเลขอะไรบ้างครับ
แปดเจ็ดหกแน่ๆเลยงวด
แต่ทำไมผมเห็นมีหลายตัวมากเลยเนี่ย เอาเลือกตัวไหนดีครับเนี่ยตัวไหนดี
เลือกเอาของของตัวเองค่ะดีที่สุด
อ๋อดีที่สุดของใครของมันนะ โอเคครับคุณผู้ชมนั่นก็คือหวยนะครับ และนี่ก็คือบริเวณด้านนอกของถ้ำพญานาคของวัดศรีมงคลรัตนารามนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งด้านนอกขณะนี้ก็กำลัง ก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างอยู่มากมายทีเดียวนะครับแล้วก็ มีต้นไม้แล้วก็มีร่มรื่นทีเดียวนะครับคุณผู้ชมทางด้านโน้นก็จะเป็นต้นตะเคียนยักษ์นะครับที่คุณผู้ชมเห็นนะครับมีโขดหิน มีต้นตะเคียนยักษ์อยู่ทางด้านโน้นนะครับ นี่ก็คือด้านนอกบริเวณ รอบๆของบริเวณถ้ำพญานาคของวัดศรีมงคลรัตนารามนะครับคุณผู้ชมครับซึ่ง ร่มรื่นแล้วก็มีโขดหินมีก้อนหินให้นั่งพักนะครับแล้วก็ทางโน้นนะครับ ก็จะเป็นต้นตะเคียนยักษ์นะครับเป็นเจ้าแม่ตะเคียนที่คุณผู้ชมเห็นลิบลับอยู่ทางด้านโน้นนะครับถ้าใครสนใจก็ไปกราบไหว้ทางด้านโน้นได้เช่นกันนะครับที่นี่วัดศรีมงคลรัตนารามอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ